ดีนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับมาโมเกมมิ่งนะครับวันนี้ผมจะมาสอนการทำ intro นะครับ <coughs> intro นั่นเอง จากนี้นั่นเองเดี๋ยวค่อยมาให้ดูนะครับโอเคครับ โอเค ผมจะมีสอง intro ให้เลือกนะครับ กดออกสิ ขอกดออกแป๊บนึง <coughs> แหมมึงก็นะ ฟัดฟัดนะแม่งแหกเลยสัตว์นี่ ผมจะมีให้ดูนะครับสองอย่างนะครับ <coughs> อันนี้คือ intro แรกนะครับที่ผมลองทำดูนะครับ <coughs> นี่ครับคือ intro แรกที่ผมลองทำนะครับอันนี้คืออันที่สอง นี่คือสองตัวอย่างนะครับวิธีการทำ intro สองนี้ทำไง ถ้าคุณอยากให้มันเป็นภาพขยับนะครับคุณก็ต้องใช้อันนี้ครับ กดเข้าไป ดีเสียนะครับแล้วคุณก็หาเอฟเฟกต์นั่นเองคุณเอฟเฟกต์อะไรครับ ผมนะครับผมจะเอาเอฟเฟกต์ที่เขาให้มานะครับ มันจะมีประมาณนี้ครับที่เขาให้มาผมก็เอาตรงนี้นะครับ รอรอครับผมไม่ได้โหลดมา โหลดแล้วมันช้า ผมก็ใช้เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์สีแดงครับเอฟเฟกต์สีแดงอันหนึ่ง เนี่ยผมมันจะไม่มีรูปมันจะไม่มีเสียงเนี่ยมันจะไม่มีรูปมันจะไม่มีเสียงคุณต้องไปกดที่ไอตัวเพลงนะครับ รอแป๊บหนึ่งจากนั้นคุณก็ไปโหลดเพลงแล้วครับผมไปโหลดเพลงของพี่คนหนึ่งมาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเข้าฟังกันหรือเปล่า นะครับคุณก็กดตัวบวกนะครับ แล้วเขาจะมีเพลงให้นะครับ นี่ครับอย่างนี้เองนะครับจากนั้นคุณ คุณอยากได้วิดีโออย่างนี้ครับคุณต้องการให้มันมีตัวหนังสือคุณก็กดไปตรงนี้นะครับแล้วคุณก็กดไอตัวบ้านี่นะครับ <coughs> เจ็บคอ นี่นะครับคุณจะได้แบบนี้มาคุณก็ต้องการแบบให้มันมีเอฟเฟกต์เหมือนผมอย่างนี้ คุณต้องการอย่างนี้ผมก็จะกดอย่างนี้ครับแล้วแต่ทุกคนนะครับ แล้วแต่ละคนนะครับ <coughs> เอฟเฟกต์แต่ละอย่างมันจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วคุณอยากพิมพ์ผมพิมพ์เลย ผมพิมพ์ตอนแรกก็เป็นชื่อ channel แล้วกัน <coughs> เฮ้ย P W โอเคถูกแล้ว W W ครับคุณอยากให้มันเป็นตัวหนังสือแบบอื่นไม่อยากอย่างเงี้ยอยากเอาสวยๆเข้าตอนแรกนะครับคุณมันจะอยู่หน้านี้มันจะเป็น Android ครับจากนั้นคุณกดตรงนี้ คุณก็ไปเลือกเอานะครับคุณจะเอาอะไรอยากเขียนผมอยากเอา ตัวหนังสือเข้มๆอ่ะเอา กดโอเค คุณอยากได้สีผมก็ไปกดที่สีแล้วผมก็กดสีแดง นี่กดไปเลย นี่ครับ ลองดูนะครับนี่ลองดู คุณอยากให้มันมีแบบเพิ่มขึ้นเนี่ย มันไม่แค่แค่รอบเดียวนะครับ เนี่ย อย่างเช่นเนี่ยคุณอยากให้มันแบบเนี่ยหยับ <coughs> เนี่ยผมคุณอยากให้มันเป็นอย่างนี้คุณก็กดอย่างนี้กดกด กดสีสัน อย่างนี้นะครับ คุณกดไป กดไปมันจะเป็นอย่างนี้ครับ สอนทำอย่างนี้พอนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นสอนทำ อย่างอื่นบ้างครับ หน้าปกคลิปมั่งนะครับ จะให้ดูสองอันเลย ดูอันแรกก่อน เนี่ยเห็นไหมผมจะทำอย่างนี้เลย ใครไม่รู้เรื่องก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ เนี่ยผมเพิ่งทำตะกี้ ยาวหน่อยนะครับ ต่อไปลืมสอนเลย <laughs> อุ้ยเชียอุ้ยเชียอุ้ยเชียอุ้ยเพล ไอเยเพล ผมตรงนี้ทำไม อยากจะให้ชื่อแอปนะครับ แอปโหลดฟรีนะครับ เตือก กดไป เดี๋ยวให้ดูชื่อตอนหลังคลิป ครับถ้าคุณอยากให้มันเป็นสองอันเนี่ย เดี๋ยวก่อนกดนี้ไปก่อน เป็นสองอันไม่ขึ้นมาสิเนี่ยแล้วคุณก็กดให้มันเป็นสองอันใช่ไหมคุณต้องกดเอฟเฟกต์นี่นะครับสองครั้งถึงกันนะครับหรือไม่คุณก็แบบไม่อยากทำ intro อย่างเงี้ยคุณไปโหลดจาก YouTube มาคุณก็ไม่ได้โหลดจาก YouTube กูทำเอง ผมอยากให้มันเป็นสองสีเช่นอย่างเงี้ย ถ้ามันเป็นสองสีเนี่ยคุณก็กดปิ๊ก ป๊อกเนี่ยสองสีกดไปตึกลอง อาจจะไม่มีเพลงผมก็ใส่เพลงเพลงเดิมครับเพลงเดิม ไม่เอาดิเพลงเดิมดีกว่า ครับใส่ให้มันถึงตรงนี้นะครับจากนั้นผมก็ เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนรูปให้กระทันหันนะครับ นี่นะครับมันจะเปลี่ยนให้เลยนะครับ คุณอยากเขียนหนังสือสองตัวก็กดไปเหมือนเดิม อย่างเช่นเนี่ยคุณอยาก กดตัดต่อ คุณอยากให้มันประมาณนี้คุณก็อยากให้มันแบบ มี ผมจะให้มันเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับตอนแรก และผมก็ตั้งชื่อว่าอะไรไม่รู้นะครับ เราจะกดบาบาบา เออเสร็จโอเค กดไลค์ไม่รู้กดบาบาบานะครับ ผมก็กดไปประมาณนี้นะครับอันนี้คืออะไรอันนี้คือที่ที่คุณอยาก คุณจะให้มันตรงกับไอ้นั่นเลยนะครับ เปลี่ยนตัวหนังสือผมก็สอนไปแล้วนะครับ ผมคงไม่ต้องสอนนะ แต่ผมต้องการอันนี้ อันนี้แล้วเอ้ย อันนี้ ดูกันดิ ผมไปดูตรงนี้นะครับ คุณก็จะเห็นว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับ ผมก็จะหยุดประมาณนี้นะครับ มันก็กดไปเหมือนเดิม กดค้าง ไปกดครั้งเดียวดิ นั่นแหละ คุณอยากให้มันเพิ่มขึ้น คุณก็กดไป กดเพิ่มขึ้นไปนิดหน่อยอ่ะ จากนั้นคุณก็ไปกด นี่ครับ จากนั้นคุณก็ใช้ step เดิมนะครับ step เดิม story นะครับ ผมจะไม่เปลี่ยนตัวหนังสือนะ เพราะตัวหนังสือเปลี่ยนไปแล้ว ผมก็จะเขียนบลาบลา โอ้โห กดเรียบร้อย เออ มันได้ว่ะ มันได้ว่ะ ได้แล้วครับ จากนั้นคุณก็ไปเปลี่ยนนะครับ คุณก็จะลองไปดูอันแรกนะครับ ไม่ใช่ผมไปดูอันแรกเลย ไปแปลดูอันแรกนะครับ ผมก็ดูอันแรกเลย นี่ครับ มันจะฟับมาให้อย่างนี้เลยนะครับ คลิปนี้ขอจบไปก่อนนะครับ อยากรู้เรื่องอะไรก็บอกได้นะครับ แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย